สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมานะครับ มาดูข้อมูลนะครับ สาระเกี่ยวกับเรื่องวัวนะครับในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับเราจะหานะครับสาระน่ารู้น่ารู้นะครับมาลงให้กับนะครับแฟนๆช่องตะลอนดู Channel ของเรานะครับได้นะครับมาศึกษามาค้นคว้าหรือว่ามาเป็นข้อมูลโต้แย้งกันก็ได้นะครับ ใครที่รู้อะไรเยอะนะครับนะหรือว่าอยากจะแนะนำผมนะครับก็คอมเมนต์นะครับ มาข้างล่างคลิปทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับว่าอยากให้ไปทำคอนเทนต์อะไรหรือ นะครับอยากจะตำหนิอะไรก็ พิมพ์ลงมาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ครับผม ก็ นะครับวันนี้ผมจะทุกท่านนะครับมา เรียนรู้หรือมาหานะครับ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับรางให้อาหารวัวนะครับเอ๊ะรางแบบนี้จะได้ไหมหรือรางแบบในฟาร์มอีกที่หนึ่งจะได้ไหมนะครับหรือฟาร์มใหญ่ๆเขาทำกันนะครับหลายๆแบบนะครับจะเอาแบบไหนดีนะครับผม นะครับผมจะขอนำเรียนก่อนว่ารางให้อาหารวัวนะครับทุกที่ทุกฟาร์มนะครับดีหมดครับผมอยู่ที่ว่านะครับจะมีวิธีจัดการนะครับหรือแนวทางการให้อาหารไปในรูปแบบใดนะครับไปในรูปแบบใดนะครับในฟาร์มใหญ่ๆอาจจะให้อาหารข้นเยอะก็อาจจะทำเป็นรางที่ใส่อาหารข้นแล้วมันมีคุณภาพนะครับในการให้วัวได้กิน ก็อีกจะเป็นแบบหนึ่งนะครับหรือนะครับบางฟาร์มอาจจะเน้นเป็นฟางอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปทำรางอาหารแบบตื้นๆนะครับจะให้ฟางได้ เยอะไหมนะครับแล้วจะล้นจะเหลือหรือจะตกพื้นไหมนะครับหรือบางฟาร์มอาจจะทำแบบ นี้เลยเหมือนของผมนะครับมันจะดีหรือไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปนะครับผมพาทุกท่านมาดูเลยนะครับ ครับผมมาดูกันนะครับ รางอยู่ที่ฟาร์มของผมนะครับ นะจะเป็นรางแบบนี้นะครับรางให้อาหารเนาะนะครับ ไม่ทราบว่านะครับแฟนๆที่ดูดูอยู่ตอนนี้นะครับนะฟาร์มของนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรนะครับเป็นแบบไหนนะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับของผมเป็นแบบนี้นะครับทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่า ทำไมถึงเป็นรางรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับนะเห็นไหมครับสังเกตดูดีๆครับฟาง อันนี้ฟางแบบให้แค่นี้นะครับนะ ฟางผมให้แค่นี้ นะครับหญ้าดูครับ ผมให้แค่นี้นะนะครับ เยอะไหมครับหญ้าผมให้เยอะมากเลยนะครับฟางผมก็ให้เยอะนะครับนะ นะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผมพาดูไปเรื่อยก่อนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าทำไมฟางฟาร์มผมถึงทำรางแบบนี้เนาะ นะครับ เห็นไหมครับนะ อ่ามาดูกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวให้ไปดูฝั่งนี้ด้วย อ่า มาเจาะลึกกันเลยครับฟาร์มผมนะครับทำรางแบบนี้เพราะหนึ่ง นะครับ ผมมีความเชื่อว่านะครับ รางอะไรก็ตามที่นะครับ มีความลึก นะครับ มีความใหญ่ นะ ย่อมเก็บ นะครับ ย่อมเก็บ สิ่งของต่างๆได้เยอะนะครับได้เยอะในปริมาณเยอะเนาะท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับ สมมติเราเลี้ยงวัวนะครับนะเลี้ยงวัว วัวตัวหนึ่งนะครับกินทั้งวันเนาะทั้งวันนะครับผมเอาทั้งวันนะตั้งแต่หกโมงเช้านะครับถึง เอาง่ายๆหกโมงเย็นอ่ะหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็น วันหนึ่งเราจำเป็นจะต้องเดินมาดูมาให้อาหารมันตลอดเลยไหมครับ อ่าผมถามนะครับ ถ้าเป็นที่ใส่อาหารหรือรางอาหาร นะครับ เล็กๆหรืออาจจะใหญ่เหมือนของผมแต่ตื้นๆอ่า ท่านผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงครับผม ย่อมให้อาหารบ่อยแน่นอน ถ้ารางตื้นๆให้เป็นอาหารข้น อันนี้ผมไม่เถียงครับอาหารข้นเพราะกระสอบหนึ่งเทลงไปยังไงก็ไม่ล้น รางตื้นๆนะครับท่านคิดตามผมนะครับนะแต่ถ้าเป็น นะครับ ใส่ฟางหรือใส่หญ้าลงไปด้วย ท่านคิดเลยว่ายังไงก็ใส่ได้นิดเดียววัวกินแป๊บเดียวก็หมดเดี๋ยวก็ต้องมาดูเดี๋ยวก็ต้องมาเติม เลี้ยงวัวหลายๆท่านถ้าไม่ใช่เป็นคนละเอียดหรือไม่ใช่ฟาร์มนะครับ จะแค่ว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงไปวันมันก็โตแล้วแหละนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ในนานะครับไปผูกหลักไว้มันก็โตแล้วแหละนะครับอันนั้นใช่สำหรับคนที่ แบบ ไม่มีทุนเยอะสองเลี้ยงไปแบบเลี้ยงแบบ เลี้ยงโตแล้วก็ออกมาเอาไปขายเนาะนะครับแต่ฟาร์ม พวกเราหรือของผมเนี่ยหรือฟาร์มใหญ่เนี่ยเขาเลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์พัฒนาหรือบีฟนะครับ ให้วัวมันดีขึ้น ฉะนั้นแล้ววัวจะมีการเจริญเติบโตดีต้องมีอาหารที่เยอะนะครับ พออาหารเยอะ ก็ต้องมีที่เก็บอาหารเยอะก็คือต้องเป็นรางอาหารแบบนี้ครับของผมฟันธง ของผมเป็นรางแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีความลึกเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูพร้อมๆกันนะครับครับมาดูต่อกันเลยนะครับนะเอาละครับผมพามาดูนะครับด้านข้างนะครับด้านด้านข้าง ความกว้างของ รางอาหารของผมนะครับนะ เนี่ยตรงนี้นะครับนะเนี่ยครับตรงนี้ครับผม อันนี้นะครับ น่าจะเป็นหกสิบครับผม หกสิบเซนติเมตรครับผมนะหกสิบ หกสิบเซนติเมตรนะครับส่วนตรงเนี้ยความลึกนะครับจากนี้ลงมาข้างล่างนะครับผมความลึก ตัวนี้ก็หกสิบเซนติเมตรครับผม หกสิบเซนติเมตรนะครับอ่านะครับ ความลึกนะครับลึกหกสิบเซนเลยนะครับผมนะ หกสิบเซนมาดูความยาวครับความยาวมันเท่าไหร่นะครับ ความยาวของ ของรางนะครับ ยาวสามเมตรครับ สามเมตรนะครับนะสามเมตรอ่ายาวสามเมตรครับผม นี่ครับความยาวนะครับสามเมตรนะครับฉะนั้นแล้วรางแบบนี้นะครับดูไม่เท่ครับผมดูไม่สวยครับผมดูไม่เหมือนในฟาร์มใหญ่ๆครับผมนะแต่มีคุณภาพนะครับ ทำไมผมเลี้ยงวัวนะครับ เอามาใหม่ๆเนาะแต่ก่อนเนาะ นะครับผมเลี้ยงมาสามปีเลยครับแต่ก่อนหน้านั้นคือเอามาแบบ วัวครับไม่อ้วนนะครับผม มาอยู่กับเรานะครับผม นะครับไม่ใช่ว่าเราให้กินเยอะนะครับหรือไม่ใช่ว่าเราให้กินอาหารดีๆครับ แต่เราให้มันกินแบบไม่ขาดนะครับ ใส่อัดไว้เลยครับผมใส่ทิ้งไว้ใส่อัดไว้ ในแปดชั่วโมงเราจะไปไหนก็ได้นะครับนะน้ำไม่ต้องพูดถึงครับเรามีสองถังให้เขาอยู่ด้านหลังนะครับน้ำเนาะนะครับน้ำมีอยู่สองถังนะครับอ่ะมาดูกันใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ ถ้าตอนหกโมงไปนะครับผมจะนะครับใส่ฟางนะครับอันนี้พูดถึงตอนหกโมงเย็นลงไปผมจะใส่ฟางเต็มนี้เลยนะครับแล้วเต็มนี้ถามว่า กินทั้งคืนเลยครับจนถึงเช้าเนี่ยยังไงก็ไม่หมดครับทุกวันไม่หมดนะครับฟางครับเพราะอะไรครับมันให้ นะครับที่เก็บฟางได้เยอะสองวัวที่กินเต็มอิ่มครับผมสามวัวกินอิ่มแล้วนอนพอนอนเสร็จแล้วตื่นขึ้นมากินใหม่ได้โดยไม่ต้องเราไม่ต้องลุกมาดูตอนเช้าว่าโอ้หมดแล้วมาให้นะครับไม่ใช่นะครับบางคนตื่นพะวงมาให้ตอนเที่ยงคืน มีครับผมคิดกลัวมันไม่อิ่มกลัวมันไม่ได้กินเนาะนะครับนะนี่ครับรางอาหารครับรางอาหารที่ผมทำนะครับเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับหญ้านะครับหญ้านะครับสองสามตะกร้าเทลงไปยังไม่เต็มเลยนะครับเห็นไหมครับเราตัดให้ ถามว่าตะกร้าใหญ่ๆสีฟ้าครับเราอัดเต็มที่เราเทให้ในรางนี้ยังเก็บได้อีกเยอะนะครับผมแล้วถามว่าผมให้หญ้าเยอะนะครับแต่ละตัวไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะกินไม่อิ่มอิ่มแน่นอนครับผมอิ่มจนเดิน เดินถอยหนีนะครับผมเดินถอยหนีนะครับผม นี่ครับคือรางในฝันของผมครับผม ผมก็ดูหลายๆที่เหมือนท่านเลยครับผม นะ เอ๊ะต้องเอาฟางแบบนั้นสวยดีโอ้โหขัดมันอย่างดีโอ้โหแบบนั้นอย่างดีโอ้โหตื้นแม่งโคตรเท่อะแม่งตื้นโคตรเท่อะ slope ด้วยอะจากบนลงล่างอะอ่าขัดมันอย่างดีอะ อย่าไปทำตามกันนะครับเพราะคุณสมบัติของฟาร์มแต่ละคนใช้อาหารในการเลี้ยงวัวต่างกันไม่ใช่ไม่ใช่ยี่ห้อต่างกันนะเลี้ยงต่างกันโดยให้อาหารต่างกันบางฟาร์มอาจจะให้อาหารข้นเยอะมาก มันต้องเป็นรางที่แบบว่า slope ไม่ต้องลึกตื้นๆเนาะ แต่บางฟาร์มอาจจะมีสองที่ก็คือมีทั้งตื้นมีทั้งลึกแต่ไม่ได้ลึกเหมือนของผมนะผมท้าเลยนะครับนะ ฟาร์มไหนมีลึกกว่านี้นะครับถ่ายให้ดูหน่อยนะครับนะถ่ายให้ดูหน่อยนะครับ ถ่ายรูปแล้วเอามาลงข้อความใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากเห็นนะครับผมจะได้ทำตามเนาะถ้ามีลึกกว่าผมนะครับนะ นะครับโอเคเนาะครับเนาะวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสาระนะครับรางอาหารวัวเป็นยังไงของท่านเป็นยังไง ส่งข้อความมาแชร์กันได้เลยนะครับ นะส่งข้อความมาแชร์กันได้นะครับของผมเป็นแบบนี้นะครับไม่อั้นครับ กินจังไดบ่ยั่นครับบ่ยั่น นะครับเกิดมีฟาร์มอาหารเยอะครับผม นะครับแปลงหญ้าอยู่ข้างๆฟาร์มครับผม นะครับที่เก็บฟางนะครับอยู่ข้างๆนะครับผม อาหารข้นนะครับก็มีงั้นกินไปเลยนะครับ แม่วัวทุกตัวนะครับบ่ยั่นครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับลึกมากนะครับ บางคนบอกว่าอ่าบางคนว่า เดี๋ยวฝนตกรางก็น้ำท่วมเน่เดี๋ยวผมมาให้มาดูครับนี่บางคนคิดว่าเดี๋ยวฝนสาดน้ำก็ท่วมครับรางไม่ใช่ครับนี่มาดูครับผม เรามีท่อครับผม เรา slope ลงนิดนึงครับจากนะครับที่สูงลงหาที่ต่ำครับท่อตรงนี้ครับผมน้ำออกมานะครับแต่ในคลิปก่อนผมก็บอกแล้วว่าข้อเสียของฟาร์มผมเนี่ยนะ ไม่ได้ต่อนะครับหลังคาออกมาแต่หน้าฝนมันก็มีช่วงเดียวเลยครับสองเดือนเนาะ นะก็ทนเอาหน่อยแต่มันไม่ได้สาดเข้าคอกนะครับมันไม่ได้แบบท่วมคอกนะครับผม มันไม่ได้ท่วมคอกนะครับแฟนๆนะแค่มันเปียกบริเวณนี้ถ้าฝนสาดด้านนี้นะเปียกบริเวณนี้มันไม่ได้ท่วมคอกครับผมแต่ตรงนี้มันจะชื้นแฉะเปียกนะครับนะอันนี้พูดถึงนะครับพูดถึง นะครับคลิปนี้การทำรางก่อนดีกว่าเนาะนะครับ ยังไงนะครับฝากแฟนๆเอื้อมมือไปกดติดตามกดกระดิ่งให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการถ่ายทำคลิปนะครับผมนะครับก็ จะพยายามหานะครับคอนเทนต์นะครับสาระดีๆๆนะครับมาให้แฟนๆช่องตะลอนดู Channel ได้รับชมกันครับใครมีข้อมูลสงสัยอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับวันนี้มาดูรางอาหารกันนะครับผมจบแล้วนะครับสวัสดีครับ